เช้าวันนี้พวกเราจะไปเที่ยวเกาะพีพีกันนะครับ แล้วก็จะไปทะเลแหวกตกปลาหมึกทานซาซิมิกันบนเรือนะครับ แต่โชคดีมากครับ ใบพัดเรือกระจุยลงน้ำทะเลไปเลยนะครับ เราก็ต้องรอเปลี่ยนเรือลำใหม่ เพื่อที่เราจะลุยเดินทางกันต่อนะครับ กัปตันที่จะพาเราไปในวันนี้ชื่อว่าพี่เหล็กนะครับ เป็นกัปตันฝีมือมากนะครับ ถึงแม้เรือเราจะไปไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ปล่อยสมอให้เรือเราจอดนิ่งๆอยู่ตรงนี้นะครับ รับแดดแล้วก็ลมนะครับ พี่พี่เหล็กใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่เหล็กครับ ตอนนี้เรือเราเป็นอะไรครับพี่
เรือแกนใบจักขาดครับ
แกนใบจับขาดเรายังไงก็ไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ เรายังไงก็ต้องยกเครื่องอย่างเดียวครับ
ยกเครื่อง
ครับ ยกหางไปทำอย่างเดียว
เสียดายใช่ไหมพี่ แล้ววันนี้โปรแกรมของเราจะไปไหนกันบ้างเนี่ยพี่
ที่จริงแล้วจะไปตกหมึกซาซิมิไปพีพีไปอ่าวมาหยาไป snorkel ครับ
จัดเต็มเลย
หลายจุดเลย
จัดเต็มเลยครับพี่ ทะเลแหวกเรานี้เรามีได้ไปไหมพี่
ทะเลแหวกวันนี้เอ่อได้ไปครับได้ไป
ได้ไปนะครับ
ตอนเย็นนะฮะตอนเย็นถึงจะแหวก
ครับ พี่ครับแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงฮะว่าเรือลำนู้นจะมารับเราได้ถูกต้องเนี่ยครับ
บอกบอกพิกัดครับบอกพิกัดที่
ครับ
ครับ
เราครับ เป็นยังไงพี่อย่างอย่างตรงตรงนี้เราต้องบอกเขาว่ายังไงครับ
เอ่อต้อง mark สามจุด
ครับสามจุด
สามจุดครับ แล้วก็คือคือชาวเรือเนี่ยเขาจะรู้กันว่าเกาะนี้เกาะนี้เกาะนี้อยู่ทางทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหพี่แต่ทะเลมันกว้างนะ
ก็ก็ก็มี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 จุดบอกอยู่ครับ แล้วก็จะเห็นมองไกลๆจะเห็นอยู่
อ๋อมองไกลๆจะเห็นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราแบบส่งแบบ จี พี เอส มือถือไปไม่ได้อะพี่
เอ่อส่งได้ครับ แต่ว่าเอ่อบอกบอกกันทางพื้นบ้านก็ก็รู้อะครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับพี่ก็รู้ไหมครับ
ครับ
มาแล้วนะครับ เรือลำใหม่ ไวมากครับ ที่เรายืนอยู่นี่คือที่ไหนอะพี่
อ่า Viking Cave ครับ
ไวกิ้งเคป
ตามฝรั่งเรียก Viking Cave ครับ
โอ
จุดนี้เป็นเป็นเอ่อเมื่อก่อนเป็นที่หลบพายุของชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
้
แล้วก็เอ่อตอนนี้อ่าสกอตรังนกได้สัมปทานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เรากินกันในเซเว่นนะครับ มาจากนี่เลยครับ
เราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมพี่
เข้าไปไม่ได้ครับ เมื่อก่อนเข้าไปได้ครับ ข้างในจะเป็นเอ่อมีรูปวาดภาพโบราณด้วยนะข้างในอ่ะ
โอ้โห
ครั้งก่อนนะครับ เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยครับไม้ไผ่ไอ้ที่ไม้ไผ่ที่ขึ้นสูงเขาไว้เก็บรังนกครับ
ไม้ไผ่ที่เราเห็นเนี่ยพี่ขึ้นไปเก็บรังนกนางแอ่นนะครับ
ใช่ใช่ครับ ไปเก็บรังนกนางแอ่น
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เกาะพีพีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดกระบี่เช่นกันนะครับ หมู่เกาะพีพี น้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าปีเละลากูนนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง เราไม่ได้สามารถที่จะเข้ามาได้ตลอดทั้งวันนะครับ ช่วงน้ำลงเนี่ยเรือก็ต้องจอดหยุดนิ่งอยู่บริเวณด้านนอก บริเวณด้านในนี่สวยมากนะครับ น้ำนี่เป็นสีเขียวมรกตจริงๆครับ ใสแจ๋วเลยนะครับ The Breeze คนเป็นล้านเลยครับ ฮัลโหล มาถึงแล้วนะครับ อ่าวมาหยานะครับ ตอนนี้เขาให้มาขึ้นที่หลังเกาะนะครับ ไม่ให้เราไปจอดที่หน้าหาดนะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินประมาณสักห้านาทีก็น่าจะถึงที่หน้าหาดนะครับสำหรับค่าเข้าอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่ก็ราคา สี่สิบ บาท ส่วนเด็กก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ไม่เกิน สิบสี่ ปี
โอ้มาถึงแล้วนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยเพราะว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกระบี่จริงๆนะเนี่ย
ทางเดินก็ทำได้ดีมากเลยครับ ก็ปูพื้นเดินเรียบง่ายสบายดี ไม่ต้องไปสัมผัสพื้นทรายนะครับ นู่นครับ นู่นครับ เกาะยุงนะครับ เกาะยุง พี่เหล็กกำลังจะตกปลาหมึกให้พวกเราได้ทานกันนะครับ ปลาหมึกสดๆนะครับ จากทะเล นี่คือเหยื่อ พี่เหล็กครับ เราใช้อะไรเป็นเหยื่อล่อปลาหมึกอะครับ
เป็นโยครับ โยกุ้งปลอมครับ
เป็นกุ้งปลอม ไอ้พวกนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเหรอพี่
ใช่ครับ
ถ้าตบได้หนึ่งตัวก็จะได้ตัวสอง
ใช่
บริเวณแถวนี้ปลาหมึกชุกชุมมากนะครับ ตรงนี้บริเวณไหนนะพี่
ตรงนี้เขาเรียก โหนกลาง โหนกลางเป็นภาษาบ้านโหนเป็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 น เขาเรียกภาษาใต้เป็นเป็นกองหิน ใช่ครับ
ว้าว ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเขาถ่ายหน่อยพี่เขาถ่ายหน่อยนะครับ โอ้ยรองเท้าไม่สวยเลย อุ้ยอุ้ยพ้นอีกแล้ว ปลาหมึกนะครับ หนึ่งตัวเล็กๆ หนึ่งตัวเล็กๆปลาหมึก ยอดมากครับ พี่เหล็ก แป๊บเดียวสองตัวแล้วเหรอครับ ปลาหมึกเราหน้าตาแบบไหน ทำไมมันไม่ใสเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทะเลแหวกของจังหวัดกระบี่นะครับ Unseen Thailand ครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็คืออ่าวนางนะครับ ตัดมาด้านขวาหมุนมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นภูเขาหินนะครับ แล้วก็ตรงสุดของเขาก็จะเป็นถ้ำพระนางนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขามุ่งมั่นตกปลาหมึกกันใหญ่นะครับ ตกทั้งลำเลยครับ อืมปลาหมึกเพียบเลยครับ โอ้ยพ่นใหญ่เลยพ่นใหญ่เลยครับ ผลงานของผมนะครับ นี่ ใสๆยังเป็นๆอยู่เลย แต่มันพิษหมดแล้ว ทำไมอยู่ครับพี่
ครับผมอ่าถลกหนังปลาหมึกอยู่ครับ
โอ้โห น่าทานมาก
นี่ทำซาซิมินะฮะ
พี่นับนะครับ เป็นกัปตันในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทั้งเชฟในการย่างปลาหมึก ตัวใหญ่ๆเลยน่าทานมาก ส่วนส่วนพี่เหล็กนะครับ
ครับผม
ก็กัปตันมือหนึ่งนะฮะ
อีกมือนึงอะครับ
<laughs> เปลี่ยนลำเรือแล้วครับ
ขาด
ตอนนี้กำลังจะทำส้มตำเลยครับพี่
อ่าผักข้างเคียงครับ
อ๋อพักข้าง
กินกับอ่ากินกับ ซาซิมิ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ โอเคครับ เมนูแรกนะครับของเชฟเหล็กนะครับ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนะครับ แต่เป็นเชฟเหล็กนะครับ กัปตันของเรา ก็เป็นเมนูแรกก็คือปลาหมึกซาซิมินะครับ สดๆเลยนะครับ จากท้องทะเลเมื่อกี้ที่เราเพิ่งตกกันขึ้นมา เราก็จะลองมาชิมเป็นซาซิมิดูว่ามันอร่อยไหมครับ ส่วนเมนูที่สองนะครับ อันนี้นะครับ เมนูที่สองอันนี้หอมฉุยเลยครับปลาหมึกปลาหมึกย่างนะครับ พี่เขาเตรียมเตาย่างมาให้เราเรียบร้อย ย่างแล้วก็พร้อมทานกันได้เลย เดี๋ยวลองลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่าแป๊บนะครับ อืม อือหือ ร้านญี่ปุ่นยังอายเลยครับ ผมขอบอก มันสดมากหนึบเหนียวเลยมาก จิ้มกับวาซาบิกับโชยุเข้ากันมากครับ ถัดมาก็ถึงคิว ปลาหมึกย่างนะครับ อืมกรอบเนื้อเด้งมาก เชฟเด็กแนะนำบอกว่าให้บีบมะนาวสด ใส่ปลาหมึกซาซิมินะครับ มันจะเพิ่มรสชาติให้เราได้นะครับ อร่อยขึ้นจริง ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณ ที่หาดถ้ำพระนางนะครับ เกาะที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยก็คือเกาะเรือบินนะครับ เป็นจุดที่เรือทุกลำจะต้องมาจอดดูแพลงก์ตอนกันที่นี่นะครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนเดือนมืด เราน่าจะเห็นแพลงก์ตอนสวยๆกันนะครับ นี่เป็นแหล่งตรงนี้เป็นแหล่งชุมนุมของเรือมาดูแพลงก์ตอนนะครับ เพียบเลยครับ